Welcome to อนุบาลอำนาจเจริญ School. My name is Ratisha Mikata, or you can call me ของขวัญ I am in grade two, section seven. Today, I would like to introduce our school. Let's get started. โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง สอง สาม ตำบลบุ่ง หมู่ สิบเอ็ด อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ปรัชญา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม วิสัยทัศน์ ล้ำเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งผู้เรียนสู่สากล อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ เก่ง ดี มีคุณภาพ คติพจน์ การศึกษาคือการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ สีประจำโรงเรียน สีฟ้า ขาว โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดการศึกษาที่หลากหลายเพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงองค์ประกอบการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนตามหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรห้องเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ English Program ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับชั้นละหนึ่งห้องเรียน เป็นห้องเรียนที่มุ่งเน้นเสริมสร้างทักษะภาษาอังกฤษให้แก่นักเรียน โดยเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษที่เข้มข้นมากกว่าภาคปกติ โดยครูต่างชาติ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ Advanced Program ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระดับชั้นละ หนึ่ง ห้องเรียน เป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมผู้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ยังจัดให้มีการเรียนการสอนเพิ่มเติมในรายวิชาภาษาจีนให้กับนักเรียนทุกชั้นเรียน ทั้งนี้ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการดรวิชัยมานะพิมพ์ ท่านรองผู้อำนวยการจักริดพรหมเสน ท่านรองผู้อำนวยการอดุลอุ่นใจ ท่านรองผู้อำนวยการปริญญาบุญมาศ ล้ำเลิศวิชาการสื่อสารสองภาษา น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งผู้เรียนสู่สากล โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ
โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ บริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษาทั้งด้านปัจจัย กระบวนการและผลผลิต รวม หก ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต ของโรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สาม ปี มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และมากกว่าร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ ได้พัฒนาความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย การสื่อสาร และการคิดคำนวณ นักเรียนมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สามารถคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ มีความก้าวหน้าทางการเรียน มีความรู้ความสามารถรอบด้าน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม ตามที่สถานศึกษากำหนด เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ตระหนัก และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นักเรียนมีการยอมรับเหตุผลและความคิดเห็นของผู้อื่น มีความสามารถในการทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นในการทำงาน และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และภูมิปัญญาไทย นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน สามารถรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้เป็นอย่างดี อีกทั้งโรงเรียนยังเป็นสถานที่ปลอดภัย มีนักเรียนสามารถเข้าใจวิธีป้องกันตนเอง และผู้อื่นให้ปลอดภัย จากสารเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทุกชนิด ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น นำผลการวิเคราะห์ที่ได้ มาพัฒนาหลักสูตร และออกแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุผลตามจุดมุ่งหมาย การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และความคิดเห็นของผู้ปกครอง ชุมชน มากำหนดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ชุมชน มีการกำหนดวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด และแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เน้นการพัฒนารอบด้าน ที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้ถึงขีดสุด เท่าที่นักเรียนคนหนึ่งจะพัฒนาได้ มีรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ท้าทาย สร้างสรรค์ น่าสนใจ ทั้งกิจกรรมรายบุคคล และกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนทุกคน ทุกกลุ่มเป้าหมาย ได้ปฏิบัติกิจกรรมอย่างมีความสุข มีผลงานเชิงสร้างสรรค์ แปลกใหม่ และมีการพัฒนาต่อยอด จัดหาและผลิตสื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตร ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูใช้สื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม และอุทิศตนในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างได้ จัดการศึกษาโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาเป็นสำคัญ มีความเป็นประชาธิปไตย เคารพความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา และเป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง บุคลากรมีความพึงพอใจ โรงเรียนมีระบบพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีการพัฒนาระบบแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมสวยงาม อาคารสถานที่มีความสะอาด และมีระบบดูแลรักษาความปลอดภัย มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกมีปริมาณเพียงพอ โรงเรียนดำเนินการจัดหาและผลิตเทคโนโลยีและการสื่อสาร เพื่อการบริหารและการจัดการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม จัดให้มีการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร เพื่อการเรียนการสอน มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้ มีระบบดูแลบำรุงรักษา และดำเนินการต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการจัดระบบประกันคุณภาพภายใน ที่ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียนโดยรวม ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐาน ครอบคลุมการใช้งาน จัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน นำข้อมูลและสารสนเทศ ไปใช้ในการบริหารและการจัดการงาน และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน จนเกิดประโยชน์คุ้มค่า มีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ผู้เรียน และความเข้าใจนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนที่ออกแบบ วัด และประเมินผลเพื่อการเรียนที่มีคุณภาพ ครูมีความรู้ความเข้าใจลึกซึ้งในวิชาที่สอน และจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูบูรณาการการเรียนรู้ที่สอนกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เพิ่มขึ้น แต่ใช้เวลาน้อยลง ด้านที่ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด ได้จัดทำโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ สอดคล้องกับเป้าหมาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมคิด วางแผน ลงมือปฏิบัติ และสนับสนุนทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานที่รับผิดชอบด้วยความเต็มใจ บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งผลการดำเนินงานเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนรอบด้าน ดังนั้น การดำเนินการพัฒนาจึงสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคม